Amore, guarda, ci basta.
Uno, uno.
วันนี้เรามาสวนผักกันนะคะ องุ่นกิ่งหนึ่งล้มลงมา มันไม่หักนะ แปลกนะ เหมือนมันโดนลมแล้วมันล้มลงมา มาทับอาร์ติโชก ดีนะไม่เป็นอะไรกำลังออกดอกหนึ่งดอก ตอนเราไม่อยู่ พ่อกับแม่ก็มาตัดไปกินนะคะโอ้ยเพลี้ยดำๆเต็มเลย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนฉีดน้ำยาล้างจาน โอ้ย พลัมเขียว ขอให้มันเป็นพลัมเขียวเหอะ ปีนี้เพิ่งได้กินลูกครั้งแรกตั้งแต่ปลูกเมล็ดมา น่าจะหกเจ็ดปีแล้วนะเนี่ย เท่าที่จำได้ ออกไม่เยอะเท่าไหร่ ดูพุทราจีน งามดีจังเลย ตัดยอดเอาไว้ครึ่งหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามาสวนผักนะคะ มาปลูกผักเพิ่ม มีแตงกวา แล้วก็มีฟักทอง มีมะเขือม่วง มีซุกินิ ซุกินินี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรามีที่สวนนี้เราปลูกแล้ว ส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ต้องทำร้านให้มัน ทำที่ให้มันไต่ขึ้นไปเนาะ มันจะออกเป็นลูกยาวๆด้วย กุ๊กไก่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าอร่อยนะคะ เพื่อนพี่ให้เมล็ดมาก็เลยลองเพาะดู แล้วก็ เออ หมดแล้ว มีเท่านี้แหละ <laughs> พี่มิกเตรียมแปลงดินให้ปลูกแล้วนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเป็นคนปลูกนะคะ <coughs> สวนผักก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลย มะเขือเทศที่เราลงเอาไว้ก่อนกลับไทย งามขึ้นมากเลยทุกคน งามน่าชื่นใจมาก
Sì, perché non è troppo caldo.
อืม อากาศดีมากเลย ตอนกลางคืนหนาวนิดๆ ตอนเช้าอากาศดี ตรงนี้จะลงแตงกวานะคะ แตงกวานะคะ เราซื้อมาทั้งหมดหกต้น เป็นแบบที่เพาะเมล็ดสี่ต้น แล้วก็แบบที่เขาตอนมานะคะสองต้น กุ๊กไก่เพาะเมล็ดเอาไว้ก็มีนะที่บ้านแตงกวา แต่ว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ ขอบ
Che tra uno grosso e uno grosso ce n'è uno piccolo e uno piccolo, si danno meno noia alle piante.
Sì?
Certo, se uno è più grosso e uno è più piccolo si danno meno noia che più grosso accanto.
ได้แล้วหนึ่งต้น พี่มิกบอกให้ปลูกสลับไปนะ ต้นใหญ่ต้นเล็ก ต้นใหญ่ต้นเล็กอาหารมันจะได้กระจายทั่วถึง กูไก่ปลูกแตงกวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพี่มิกก็อยู่ทางนี้ เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็มะระให้นะ เดี๋ยวถั่วฝักยาวแล้วก็ซุกินิที่เหลือนะคะ ก็จะลงตรงนี้แหละ
Ta-da!
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
เสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวกูไก่พาชมสวนผัก ตอนที่ปลูกก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะ เพราะว่ารีบมากเลย แดดเริ่มร้อนนะ กลางวันนี้ก็อากาศเริ่มจะร้อนนิดหน่อยแล้วนะ นี่คือมะเขือม่วงของเรานะคะ ปลูกสี่ต้นที่เดิมตรงนี้เลย แล้วก็องุ่น องุ่นตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ นี่ดอกของมัน องุ่นก็ดกทุกปีนะ นี่ต้นฟิกนะคะ ต้นฟิกที่มันเกิดจากต้นเก่าที่เคยมีตรงนี้ ที่คุณตาเคยปลูกอร่อยมากๆ ต้นมะเดื่อฝรั่งนั่นเองเนาะ พลัม อันนี้เป็นพลัมเหลืองพันลูกใหญ่นะคะ โตขึ้นเยอะเลย หน้าตาของมัน เดี๋ยวให้ดูแบบที่เห็นชัดๆดีกว่า นี่นี่ข้างใต้นี่ นี่ แดดมันส่องเนาะ หวานนะคะ แต่กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบพลัมเท่าไหร่นะ ชอบพลัมเขียวที่สุด เดี๋ยวหันมาตรงนี้หันมาตรงนี้ เออกล้วยนี่ตอนแรกว่าจะขุดไปปลูกที่บ้าน พี่มิกบอกเอามันไว้ที่นี่แหละ สงสารมัน ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมันลามไปเรื่อยๆ แล้วก็ขุดออกเรื่อยๆเนาะ หันมาทางนี้ นี่ที่เราปลูกตะกี้นะคะ ไม่ใช่ปลูกเพาะเมล็ด พี่มิกทำอันนี้ให้ ทำค้างของมันเนาะ ใช้ตะข่ายนะคะ เหมือนปีที่แล้วเป็นตะข่ายพลาสติก ซื้อมาห้ายูโรนะ ปีที่แล้วก็ทิ้งไปแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้แต่ว่ามันยุ่งยากมากเลยในการเก็บ พี่มิกก็เลยทิ้งไป ปีนี้ซื้อใหม่ ห้ายูโรยังเหลืออีกเนี่ย เพาะเมล็ดถั่วฝักยาวแล้วก็มะระนะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็นสุกินิกับแตงกวา แตงกวาสองต้นตรงนี้ สุกินิพันธุ์ที่มันเลื้อยขึ้นนะ แล้วลูกมันยาว ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะคะ เพื่อนพี่มิกให้เมล็ดมา จ้าจ้าจ้า หันหลัง กลับ
Ti venga diritta coi piedi così.
ค่ะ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 
No, se no ti ci riguarda.
เออ รู้แล้วนะ ค่อยๆเดิน อ้าว ตรงนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศของคุณน้านะ พี่มิกบอกคุณน้าเนี่ยไม่ต้องปลูกก็ได้ เพราะว่าของเราก็มีนะ ก็กินด้วยกันนะ คุณน้าไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำนะคะ
Guarda come sono belli. Quelli sono gli ultimi S M S sono cresciuti anche quelli.
ส่วนนี้ของพวกเรา โตขึ้นเยอะเลยทุกคน
Guardate.
สองอาทิตย์ที่เราไม่อยู่นะคะ อันนี้โตน้อยกว่าเพื่อน พ่อเอามาเติมให้หรือเปล่าจำไม่ได้ พ่อกับแม่เป็นคนมาดูแลให้นะ ออกดอกแล้ว แล้วก็มีต้นนึงเห็นมีลูกแล้วนะ โตเร็วมากนะคะมะเขือเทศ น่ารักมากเลย นี่กำลังออกดอก เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันออกลูกแล้ว นี่นี่นี่ต้นนี้ ดอกเยอะๆนี่ทุกคนเห็นไหม เห็นลูกน้อยของมันแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ใครเห็นบ้างเอ่ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว มะเขือเทศของเราก็งดงามดีนะคะ ปีนี้ปลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมะเขือเทศ ส่วนใหญ่ปลูกพันธุ์ที่เอาไว้ทำน้ำซอสมะเขือเทศมากกว่านะคะ ต้นพีชที่มันติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีนี้ แล้วตอนนี้ลูกมันก็ร่วงหมดแล้ว เพราะว่ามันมันเป็นโรคนะ พีชที่นี่ดูแลยากมากต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ นั่นไงหลักฐาน ลูกสีชมพูหล่นแล้ว อร่อยด้วยนะพีชต้นเนี้ยเป็นพันธุ์สีขาวนะคะ เนื้อหวานกรอบมาก ปีที่แล้วได้กินสองลูกนะ ส่วนอันนี้แตงโมกูไก่ไปเจอมันขึ้นเองนะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นก็ก็ดีไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะ เมล็ดมันขึ้นเองนะคะ ส่วนนี้ฟักทอง ฟักทองนี่เริ่มเลื้อยแล้วนะ สี่ต้นนะคะ พุทราจีนก็เริ่มจะออกดอกจิ๋วๆแล้ว นี่ทุกคน อันนี้เป็นพุทราจีนพันธุ์พื้นเมืองธรรมดานะคะ ลูกเล็กๆ เท่าเอ่อเท่านิ้วโป้งอะไรแบบเนี้ย ปีนี้โดนตัดครึ่งต้น แต่ก็ยังงดงามมากเลย มันสูงจนเก็บไม่ไหวอ่ะทุกคน ต้องตัดบ้าง ส่วนตรงนี้ก็เป็นซุกินินะคะ สี่ห้าต้นตรงนี้ซุกินิพ่อกับแม่บอกว่ามันออกลูกไปแล้วบ้าง เก็บกินแล้วบ้างนะ แล้วนี่ก็ทยอยออกลูกอีกแล้วนะคะ
Saranno piccolini, eh.
ใช่ พี่มิกบอกมันกำลังออกลูก เล็กๆนะ
E altri ce l'hanno.
นี่มันออกเพิ่มขึ้น แล้วก็ตะไคร้นะคะ เริ่มแตกกองดงามดีมากเลย
Oh, un carciofo si è levato, guarda.
เออ พี่มิกตัดดอกอาร์ติโชกมาดอกหนึ่งเมื่อกี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตรงนั้นก็เป็นสตรอเบอรี่ป่า แล้วก็มีตรงนี้ด้วย แล้วก็องุ่นนะ เหมือนเดิมนะคะ องุ่นตรงนี้ก็ดกเหมือนเดิม ใช้น้ำยาล้างจาน ผสมน้ำฉีดฆ่าเพลี้ยแบบนี้นะคะ จะต้องฉีดตอนที่ มีแดดนะ เพราะว่ามันจะได้ทำงานร่วมกันนะคะ เป็นการทำงานที่ดีมากขึ้น มันจะทำให้เพลี้ยตาย อู้เต็มเลยทุกคนดู เช้านี้มาสวนผักนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันเลย ตั้งแต่ที่มาปลูก แตงกวามาหยอดเมล็ดถั่วฝักยาวแล้วก็มะระเนาะ เดี๋ยวมาดูซิมันงอกกันบ้างหรือยังนะ ที่เราหยอดเมล็ดเอาไว้นะคะ โอ้ แต่ที่เห็นตอนนี้นะนอกรั้วหญ้าขึ้นรกมาก ที่ไม่ได้มาสวนผักนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน อากาศมันค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ ตอนกลางคืนตอนเช้ามืด เพราะฉะนั้น ผักมันก็จะโตช้าหน่อย เท่าที่เห็นรู้สึกไม่มีอะไรงอกเลยนะน่ะ โอ้ดูแตงกวา นี่นี่มาเกาะอันนี้ลูก อาหารเช้า หวานเจี๊ยบ ราสเบอร์รี่สีเหลืองนะ มันจะหวานกว่าสีแดง แต่ว่า สีแดงมันจะหอมกว่า ลูกฟิกนะทุกคนดู ลูกเริ่มเทิ่มเลยทุกคน เหยียบไปแล้ว ใหญ่มาก อันนี้ที่มันเป็นสีม่วงนี่มันเริ่มใกล้จะสุกแล้วนะ ถามว่าอร่อยสู้พันธุ์พื้นเมืองได้ไหม หลายคนก็บอกอร่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับกุ๊กไก่พันธุ์พื้นเมืองนะ อร่อยที่สุด เปลือกบางหวานหอมมาก มีต้นหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูพันธุ์พื้นเมืองอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวดูมะเขือเทศเราก่อน ต้นไหนนาที่มีลูกเล็กๆ นี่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  ดูข้างนี้นี่ต้นต้นนี้ ลูกใหญ่ขึ้น อี โอ้ยถั่วฝักยาวงอกแล้วนี่ไง โอ้ดีใจดีใจ นี่นี่ หนึ่งต้นตรงนี้ นี่ นี่นี่โอ้กำลังงอกเลยนี่นี่นี่ด้วยนี่นี่ โอ้ยนี่ไง โถนี่นี่งอกกันมาแล้ว เดินไปดูมะเขือม่วง มะเขือม่วงสี่ต้น เอ้า ออกดอกแล้ว นี่ และนี่คือต้นฟิกนะคะ ต้นฟิกโบราณ เมื่อก่อนมันมีต้นใหญ่ตรงเนี้ย ที่คุณตาเคยปลูกไว้เนาะ อร่อยมาก เวลาสุกนะคะ งอมมันจะเป็นออกสีเหลืองๆ เหลืองอมเขียว พอมันตายไปเนี่ย แมลงมันกัดรากเนาะ มันตาย ก็เกิดต้นนี้ขึ้นมาข้างกำแพง คุณน้าก็ไปแงะเอามา เอามาปลูกตรงนี้ โตเร็วมาก อุ้ยแต่ลูกมันร่วงเต็มเลย ดูดิ มันยังเล็กอยู่มั้ง มันยังไม่สมบูรณ์ นี่ อุ๊ยติดตั้งหลายลูก ทยอยร่วงหมดเลย เป็นเพราะฝนด้วยแหละ ที่บ้านก็เป็นนะ ที่บ้านเน่าตั้งหลายลูกนะ เนี่ยแตะร่วงเลย มันเหลืองแล้วอะดู มันเป็นโรคอะมันโดนฝนกระหน่ำ องุ่นก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ ลูกเล็กๆ นี่มีตรงนี้ลูกใหญ่ ไอ้หมูอ้วน รอแม่อยู่ใช่ไหม กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ต้นมะเดื่อฝรั่งของกุ๊กไก่ ชินี่รอแม่เหรอ เพราะตอนแม่ไปอะแม่วิ่งหนี ไม่งั้นมันตามนะไอ้หมูอ้วนตัวเนี้ย ไฮเดรนเยียสวยมากเลยเนาะทุกคน มีพิษนะคะ ใครปลูกก็ต้องดูแลให้ดี ถ้ามีสัตว์เลี้ยงมีเด็ก ต้องระวัง ที่บ้านนะเวลาใบร่วงนะคะ จะต้องเก็บใบทิ้งตลอดเลย กิ่งหักก็ต้องตัดทิ้ง โอ้ยสตรอเบอรี่ป่า ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้เก็บกินเลยเนี่ย พุทราจีนที่บ้าน จะถึงมะเดื่อฝรั่งไหม น้องเนอร์ จีโน่ก็รอหม่าม้าใช่ไหมครับ บอนนี่อยู่ในบ้าน แซมมี่ก็ยังไม่ตื่นนะ นี่นะคะมะเดื่อฝรั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ทุกคนดู อ่า ดอกสีเหลืองๆ นี่คือผักป่านะคะ ผักล่ากระต่าย นี่ไม่ใช่ฟันสิงโตนะจ๊ะ ผักล่ากระต่ายนะ เป็นผักป่าที่หอมอร่อยมาก กูใครเอามาปลูกไว้ แล้วมันก็ออกดอกมันก็กระจายอยู่ตามสวนนะ เนี่ย อร่อยมากนะคะ แต่มันมีน้อยอะ่ะ ปลูกไว้ดูเล่นๆ เก็บกินไม่อิ่มหรอก ดูดอกมัน คล้ายดอกฟันสิงโตนะ แต่ดอกมันจะบางกว่า ดอกฟันสิงโตจะหนาฟูมากกว่า กลีบจะเยอะมากกว่า ต่างกันนะคะ มาดูมะเดื่อฝรั่งสักที ดูไอ้เหมียวมันมาข่วนต้น ลับเล็บ นี่มะเดื่อฝรั่ง ของกุ๊กไก่ก็ร่วงไปหลายลูกแล้วนะ นี่พันธุ์พื้นเมืองนะคะนี่ เนี่ยเนี่ยมั้งที่อยู่ดีมีสุข เดี๋ยวมีบางลูกนะที่เห็นอยู่ นี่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 ลูกนี้เดี๋ยวเด็ดให้ดูเลย นี่ร่วงคามือเลย มันโดนฝนนะคะ เหมือนมันเป็นเชื้อรา โดนฝนจัดเกิน ปีนี้ร่วงเยอะเลยอ่ะ ปีนี้ออกเยอะแต่ก็ร่วงเยอะ มีอีกไหม นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ดูนะคะทุกคน เห็นไหม ฝนจัดเกิน ปีนี้ฝนเยอะเวอร์ นี่รอดแล้ว ดูกิ่งนี้สิ นี่นี่ อันไหนที่มันโดนใบบัง นี่ ไป อันนี้ลูกสวยอยู่ อันนี้ไม่รู้ ปล่อยมันไว้ ออกหลายลูกอยู่นะ แต่ก็ร่วงเยอะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำไงได้เนาะ ธรรมชาติอะ ฝนเราห้ามไม่ได้